คุณผู้ชมครับครั้งนี้ไปดูการผนึกกำลังครั้งใหญ่กัน เพื่อที่จะเดินหน้าแก้ไขปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อม นั่นก็คือการผนึกกำลังกันของ GC และ AIS นะครับก็ร่วมกันเดินหน้าสร้างต้นแบบองค์กรยั่งยืนครับและแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม โดยนำโครงข่ายอัจฉริยะมาช่วยยกระดับการทำงานนะครับเพื่อการประหยัดพลังงาน ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพครับ
บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ GC ผู้นำธุรกิจเคมีภัณฑ์ระดับสากล ได้ร่วมมือกับบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือ AIS เดินหน้าสร้างต้นแบบองค์กรที่ดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนในทุกมิติ โดยได้นำจุดแข็งทั้งสององค์กรมาต่อยอดธุรกิจ และพัฒนาด้านความยั่งยืน ภายใต้การศึกษาการดำเนินงานร่วมกันในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อประหยัดพลังงาน และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ สู่การเป็น Smart Operation และโรงงานอัจฉริยะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เริ่มตั้งแต่การนำโครงข่ายอัจฉริยะ ทั้งระบบ IoT และ 5G Solution มาประยุกต์ใช้ ตลอดจนแบ่งปันองค์ความรู้ในการบริหารจัดการขยะทั้งขยะอิเล็กทรอนิกส์และพลาสติกที่ใช้แล้ว ผ่านแพลตฟอร์มของกันและกัน ซึ่งปัจจุบัน GC มีแพลตฟอร์ม U-Turn ที่เป็นแพลตฟอร์มบริหารจัดการพลาสติกที่ใช้แล้วแบบครบวงจร ในขณะที่ AIS มีระบบการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์ผ่านแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า e-waste ภายใต้แพลตฟอร์มการจัดการขยะดังกล่าว จะทำให้ทั้งสององค์กร สามารถร่วมสนับสนุน และส่งเสริมการจำหน่ายผลิตภัณฑ์รีไซเคิลและสินค้า upcycling ผ่านออนไลน์แพลตฟอร์ม เพื่อขยายผล สร้างการรับรู้แก่ผู้บริโภคในวงกว้าง และสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะ และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับขยะประเภทต่างๆ ดังนั้นด้วยศักยภาพของโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลเทคโนโลยี ที่มีความแข็งแรงทั้งสององค์กร จึงเชื่อว่าความร่วมมือกันในครั้งนี้ จะเป็นก้าวสำคัญในการต่อยอดแนวทางการดำเนินงาน เพื่อความยั่งยืนในด้านสิ่งแวดล้อม ให้เป็นผลรูปธรรมมากยิ่งขึ้นในอนาคต